สวัสดีค่ะ วันนี้มาที่เยอรมนี เมือง Duisburg แต่ว่าที่นี่เขาออกเสียงกันว่า Duisburg เหรอคะ Duisburg ที่ตรงนี้มากับทางวัด พุทธวิหารค่ะ นั่งรถทัวร์มาด้วยกันนะคะ สามสิบกว่าคน มาร่วมงานทอดกฐินที่นี่ ซึ่งว่าเป็น วัดพุทธสามัคคีค่ะ ก็เป็น เอ่อ เป็นวัด สาขา ของวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมนะคะ ฝนตกพอดีเลย ก็ดีนะคะ เราเก็บภาพไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ที่ขายผักขายอาหารทางด้านนอกนี้ แล้วไม่ทราบว่าฝนจะหายหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าฝนหายเราออกมากันอีกทีนะคะ ตอนนี้เพิ่งมาถึงยังเช้าอยู่เลย ยังไม่ได้มี เอ่อ พิธีอะไรยังไง แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะคะ วันนี้จะได้ เอ่อ เรียนรู้จะได้เห็นสิ่งใหม่ๆด้วยกันนะคะ ดิฉันก็เคยมางานของกฐินที่วัดพุทธสามัคคีนี้นานแล้วค่ะ น่าจะ สี่ห้า ปีทีเดียว อันนี้ที่ย้ายมา ก็ ยังไม่เคยมานะ ที่เมือง Duisburg ตรงนี้ แต่ว่าไม่ได้จัดที่วัดนะคะ เป็นเช่าสถานที่ อ่า ดิฉันก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ ไปดูด้วยกันค่ะ
ส สุนาตุ หินัง หินังอิทังสังเค นะ กาทินาตุสังอา
ใกล้จะเสร็จพิธีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทั้งสาธุชนลูกศิษย์ในเยอรมนี แล้วก็จากเนเธอร์แลนด์ก็กำลังเรียงแถวกันนะคะ ก็จะถวาย เอ่อ ต้นกฐินให้กับ เอ่อ พระอาจารย์จำเริญ อาทิตย์หน้าวันที่ สิบสอง นะคะ เป็นวันอาทิตย์พฤศจิกายนที่วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมก็จะมีการทอดกฐิน แล้วก็ทราบว่าก็จะมี ญาติโยมจากที่นี่ไปกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทางนู้นมาทางนี้ อาทิตย์หน้าทางนี้ไปทางโน้นนะคะ ก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันคือการบำรุงพระพุทธศาสนาของเรา วันนี้ฝนตกนะคะ ด้านนอกโชคดีที่ว่าตอนที่มาถึงเนี่ยก็ได้ถ่าย เอ่อ โรงทานอะไรไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ที่ร้านค้าข้างนอกด้วย ถ้าเป็นตอนนี้ไม่ทราบว่าฝนยังจะหยุด ไหม ถ้าหยุดก็อาจจะได้ถ่ายอีกครั้งหนึ่งตอนที่มีการแต่งร้านและสวยๆ อาหารอร่อยๆนะคะ ถ้าเห็นแล้ว ค่ะ ก็ขออนุโมทนาทุกท่านที่มาแล้วก็ไม่มานะคะ และเจอกันใหม่ในงานหน้าค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ขอเชิญชวนนะคะ ที่วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม เมืองเปอร์เมเรนต์ งานกฐิน วันที่ สิบสอง วันอาทิตย์ค่ะ นับว่าตอนนี้ฝนตกแล้ว แล้วก็หยุดแล้วนะคะ โชคดีที่ว่าแม่ค้าแม่ขายก็จะได้ขายสินค้าขายขนมอาหารผักอะไรกันบ้าง ในการมาครั้งนี้ก็ถือว่าได้ สมความตั้งใจอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าอยากที่จะมาได้เห็น ในทางเยอรมนีแล้วก็ พอดีทางวัดพุทธวิหารเขามีการจัดรถทัวร์ให้มากันก็สามสิบกว่าท่านนะคะ ได้มาด้วยกัน แล้วเดี๋ยวก็จะกลับแล้วค่ะ ก็ เอ่อ การเดินทางประมาณสองชั่วโมง ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เราก็เตรียมรวมพลกัน หกโมงครึ่งที่วัด แล้วก็ ประมาณโมงเช้าก็ออกเดินทางกัน แล้วก็มาที่นี่ แต่เดี๋ยวก็จะกลับไปที่เมืองเปอร์เมเรนต์กันแล้วนะคะ ตั้งใจที่อยากมา อยากมาเห็นเนี่ยค่ะ ลักษณะงาน อยากมาเห็นคนไทยที่อยู่ในเยอรมันเป็นอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ แล้วก็ร้านค้านะคะ ขายอะไรกันบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าทานน่าทานทั้งนั้นเลยเนาะ ก็เดี๋ยวว่าจะ อุดหนุน เอ่อ คุณนัท ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ แล้วก็ของอื่นๆก็จะเดินเดินดู หนาวไหมคะ หนาวไหม สู้ๆเลยเนาะ หนาว หนาวสิเนาะ ไปถามเขาได้ ฝนตกและลมแรง แต่ไม่แรงเท่าเป็นพายุเมื่อที่ผ่านมา สามสี่ วันที่แล้วค่ะ อยากเห็นงานอื่นๆนะคะ นอกจากว่าที่ได้เห็นคุ้นเคยมาแล้ว หลายๆปีต่อเนื่องกัน หรือว่าได้เห็นหลายครั้ง แต่ว่าที่นี่ก็เป็นครั้งแรก ทราบว่ามีข่าวดีอะค่ะ คือว่าทางวัดนะคะ ท่านพระอาจารย์ เอ่อ พระมหาจำเริญได้แจ้งให้ญาติโยมได้ทราบว่าตอนนี้มีการ เอ่อ ติดต่อ ซื้อ ที่ใหม่ของวัดพุทธสามัคคีนะคะ ไม่ใช่ของวัดพุทธวิหารนะ วัด วัดพุทธวิหารไปไหน ไปไหนไม่ได้แล้ว ต้องอยู่ตรงนั้นแล้วนะคะ พื้นที่ร้อยไร่ สถานที่แห่งใหม่ ของวัดนะคะ ที่ว่า <laughs> สวัสดีค่ะ อันนี้ อันนี้เคย เคยประกวดนางนพมาศด้วยกัน
ใช่หลาย
นี
ตั้ง่แต่ปีสองพัน
สิบ
สิบ
โอ้โห โอ้โห
สิบสามปีแล้วเนาะ
โอ้ สิบสามปีอุ๊ย
ใช
เรายังสวยกันอยู่เลยนะ
่ ใช่ ประกวดได้อีก <laughs> รุ่นเดินแล้ว <laughs> จ้า
<laughs> รุ่นไหน รุ่นไหน ขอบคุณน้องเมย์มากดีใจที่ได้เจอค่ะ
เผื่อได้เจอกันงานหน้า
ค่ะ
ค่ะ
อาทิตย์หน้าไม่ไปเหรอ
วันที่เท่าไหร่สิบสองใช่ไหมคะ
สิบสองค่ะ วันอาทิตย์อ๋อนะ
เออ เดี๋ยวเมย์ดูค่ะ
โอเคค่ะ
เผื่อได้เจอ
จ้า
จ้าเนาะจ้า
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เนาะ ความจริงแล้ว เนเธอร์แลนด์กับเยอรมันก็ไม่ไกลกันนะ ก็ติดติดกับชายแดนกันตรงนี้เอง แต่มันก็ขึ้นอยู่ว่าอยู่ตรงไหนกัน อ่า ตอนนี้นะคะ ร้านค้าแล้วก็คนก็เริ่มที่จะออกมาเดินซื้อจับจ่ายของพวกผักพวกอะไรกันแล้ว มีขนมครกด้วยนะคะ เอ่อ เมื่อกี้เล่าให้ฟังว่าที่ท่านพระอาจารย์บอกว่าได้ที่แห่งใหม่นะคะ เป็นร้านอาหารเก่า ซึ่งว่าก็จะมีการ เอ่อ ซื้อขายอย่างเป็นทางการนะคะ เพื่อที่จะเป็นที่จัดตั้งวัดพุทธสามัคคีแห่งใหม่ ซึ่งว่าใน เอ่อ ครั้งแรกเลยอ่ะ วัดเนี่ยจะตั้งอยู่ที่ราติเงิน ที่นั่นที่ฉันเคยมา ก็เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ แล้วก็เนื่องจากที่ว่าไม่สะดวกเท่าไหร่ อ๋อ อันนี้มองดิฉันอยู่หรือเปล่าคะ หรือว่ามองขนมครกตรงนี้ตรงแม่ค้าตรงนี้ค่ะ <laughs> สงสัยมองขนมครกกันไม่แง่เลย โอเค เดี๋ยวเล่า เล่า เล่าให้ฟังให้จบนะคะ เอ่อ จะเป็นที่แห่งใหม่นะ ในเร็วๆนี้ก็คงจะได้มีการย้าย ซึ่งจากว่าจากที่เมืองราติเงิน เอ่อ แล้วก็ย้ายมาที่เมือง Duisburg แห่งนี้ แล้วก็ถ้าย้ายอีกก็เป็นครั้งที่สามนะคะ ที่จะเป็นที่ที่ร้านอาหารเก่าตรงนี้นะคะ มีสถานที่เยอะเลย แล้วก็เป็นเอกเทศด้วยนะคะ ไม่ ไม่ ไม่วุ่นวาย นี่ไม่ได้อยู่ในเมืองอะไรอย่างนั้น อ่ะ เดี๋ยวมีภาพบางส่วนนะคะ ที่ดิฉันได้ ได้ เอ่อ อัดมาให้นะคะ เป็นเล็กๆน้อยๆ ก็พอที่จะได้ข้อมูลในเบื้องต้นกันบ้างแล้ว ในส่วนตรงนี้ จากที่ดิฉันตั้งใจว่าอยากที่จะได้เห็นงานที่อื่นๆนะคะ ว่าเป็นอะไรยังไงบ้าง เพราะว่าในการเรียนรู้เนี่ย มันก็ย่อมเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัยจาก เอ่อ สมัยค่ะ ก็ดีที่ได้มาเห็นอย่างนี้นะคะ ไก่ ไก่นี่ได้ ได้ทานแล้วข้างในค่ะ อร่อยมาก กรอบแล้วอย่างนี้เกือบจะหมดเลยนะคะเนี่ย เกือบหมดเลยเนาะ ค่ะ ดูสิ อะไรนะคะ อ๋อ กำลังทอดใหม่อยู่ โอ้โห นี่ <chuckles> หลอกล่อ หลอกล่อ <laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู ไปดูตรงที่อื่นหน่อยสิคะว่าจะมีอะไรเหลือไหม นี่ อันนี้ อันนี้ อันนี้มาจากฮอลแลนด์ ค่ะ สายไหมสายไหมค่ะแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยมีซาลาเปานะคะกุ๊กกิ๊กน่ารักอันนี้ก็มาจาก
ขายเราใจมัน
เนเธอร์แลนด์ค่ะอายิ้มหน่อยแม่ค้าแม่ค้า แม่ค้าหนาว
อ่ะเอกเบิ้งเอกเบิ้ง
หน้าแดงแดงไม่หนาวเนาะ
ไม่หนาวเลยหน้าแดงใช่ไหม
เจอกันอีกแล้วเขาไลฟ์
เออแดงก็แสดงว่าอุ่น
เขาไลฟ์ไอ้เรานึกว่าเขาถ่ายรูป
อ๋อไม่ได้ไลฟ์อะค่ะวิดีโอนะคะ
เอา เอาเอาวิดีโอ
เนาะ เราไม่ไลฟ์ไม่ไลฟ์แต่เรามีชีวิต <laughs> ไม่เป็นไรค่ะชอบตัดต่ออ่าอันนี้ก็ของเนเธอร์แลนด์ค่ะ อันนี้ก็ของเนเธอร์แลนด์
คนเชียงของไอ้หมวยนี่ล่ะ จ้าปะพรเนเธอร์แลนด์
อร่อยอร่อย จ้า
มาเด้อ
นี่มาเด้อมาเด้อ
พ่อกันวัน อัมสเตอร์ดัม
อ๋ออร่อยอร่อยค่ะ
จ้าจ้ามา
เนาะอาทิตย์หน้าก็ไปที่อีกสิ
ฮะ
อาทิตย์หน้าก็ที่
ไป
วัดพุทธวิหารนะคะ
เออ วัด
เนี่ยแหละค่ะแม่ค้า
บ้านอัมสเตอร์ดัม
มีหลายเจ้าเลยค่ะที่ว่ามาจากทางอัมสเตอร์ดัม จากเนเธอร์แลนด์ดูสิคะขยันขยันกันทั้งนั้นเลย
บะหมี่เกี๊ยวค่ะ
อันนี้ของคุณกุ้ง คุณกุ้งนะคะ ดูสิคะ ทั้งเก่งทั้งขยันทั้งแบบฝึกกันน่าดูเลยนะคะฝนตก หนาวยืนข้างนอกแต่ก็แต่ก็ยังอยู่กัน ครบทุกร้านเลยนะคะและอันนี้ก็ ขนม ขนมจ
บะหีมี่น้ำค่ะ
บ จีบอ๋อ
ขนมจีบค่ะ
ขนมจีบขนมจีบค่ะ
ค่ะ
อุ้ยเห็นหรือเปล่าเห็นเห็นไหมอ๋อ
แล้วก็บะหมี่เกี๊ยวค่ะ
ค่ะ อ่าขนมจีบใครจะจีบใครก็เชิญเลยค่ะไส้กรอกไส้กรอกด้วย ค่ะ โอเคนะคะตอนนี้เราก็ใกล้
บะหมี่เกี๊ยวไหมคะบะหมี่เกี๊ยวไหมคะ
ใกล้ใกล้จะกลับกันแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงค่ะ
น่าทานทางนั้นเลยนะคะ
เกี๊ยว
ค่ะ อ่าทางนั้นแล้วเดี๋ยวจะถ่ายเร็วๆให้อีกรอบหนึ่งเพราะว่าเมื่อตอนเช้าเนี่ย เอ่อมันจะยังมีอาหารให้เห็นไม่มากนะคะแต่ว่าตอนนี้นี่ครบเซตแล้วดีจังเลยนะคะได้เห็นบรรยากาศ งานอื่นๆว่าเขาจัดอะไรอะไรยังไงนะคะมีพิธีอะไรยังไงบ้างแล้ววันนี้ ชอบมากด้วยที่พิธีการกรานกฐินนะคะ ดีมากเลยไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะคะเพราะว่าอย่างน้อยแล้วเนี่ย งานกฐินเนี่ยจะมีได้แค่ปีละครั้งนั่นแหละค่ะถ้าเราจะได้เห็นเราก็เห็นปีละครั้งแต่ถ้าเราไม่ได้ไปงานนั้นเราก็ไม่ได้เห็นอะไรนะคะเดี๋ยวมาทางนี้บ้างโอ้ทางนี้ก็เยอะเลยนะคะ นั่งทานกัน อ๋ออันนั้นเขยลาวค่ะเขยลาว โอเคนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณที่ติดตามค่ะ